Wishvee Podcast
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Wishvee Podcast อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับผมก็ อี พี ที่แล้วรู้สึกจะพูดนานเกินไปหน่อย เหมือนเกินไปสิบนาทีนิดๆ เดี๋ยวเบนก็จะพยายามพูดให้มันไม่เกินสิบนาทีแล้วกันเพราะคิดว่าทุกคนน่าจะอยากฟังสั้นๆมากกว่า หรือทุกคนคิดว่าไงก็ inbox หรือว่าเม้นเข้ามาบอกผมได้นะครับในเพจหรือว่าในคอมเมนต์หรืออะไรก็ตาม ทักช่องทางนึงแหละเออ โอเควันนี้เราจะมาพูดต่อจาก อี พี แรกกัน คราวที่แล้วเนี่ย อี พี แรกเนี่ยพูดไปแล้วเรื่องการทำการที่เราเนี่ยทำตามความคาดหวังคนอื่นมากจนเกินไป ฝั่งผู้โดนกดดันเนี่ยเราก็ได้พูดกันไปแล้ว ทีนี้เราก็ไปย้อนฟังกันได้นะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดฝั่งผู้กดดันคนอื่นบ้าง ก็มีบางคนชอบมาถามผมเหมือนกันว่าเออเราจะรู้ได้ไงว่าเราเนี่ยเผลอกดดันคนอื่น มากจนเกินไป อืม วันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเปิดใจนะครับฟังแบบไม่เข้าข้างใคร ผมอยากจะแสดงมุมมองอีกมุมหนึ่ง ให้ดูแต่ว่าอยากให้เราฟังแบบเป็นบุคคลที่สามนะครับอย่าเพิ่งเอาไปเปรียบเทียบตัวเองว่าฉันไปกดดันใครใครมากดดันฉันหรือว่าอะไรก็เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับ คือวันก่อนเนี่ยผมไปฟังนาเน็กพูดในรายการของพอดแคสต์ของพี่ชอนบุรณหิรัน ถ้านาเน็กกับพี่ชอนได้ฟังพอดแคสต์นี้อยู่ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเรื่องนี้ นาเน็กแกพูดว่า เด็กเนี่ยไม่ได้เกิดมาไม่ได้เลือกที่จะเกิดไม่ได้ขอว่าจะเกิดมา แถมตอนจะตายเนี่ยก็ยังเลือกไม่ได้ว่าจะตายตอนไหน ก็ยังเลือกไม่ได้ เราก็จะตายตอนไหนก็ไม่รู้จะฆ่าตัวตายก็ไม่ได้ แล้วสุดท้ายเนี่ยที่น่าเศร้าที่สุดคือเด็กเนี่ยก็ยังไม่ได้เลือกที่จะใช้ชีวิตของตัวเองอีกแม่งโคตรเศร้าเลย แล้วในในรายการนะครับนาเนกก็พูดอีกว่าเด็กบางคนที่เข้ามาถามนะในรายการถึงกับพูดว่า บ้านเนี่ยเป็นที่ที่ไม่ปลอดภัยที่สุด พอผมฟังเรื่องนี้ผมก็รู้สึกเศร้าตามแล้วผมก็สังเกตเห็นว่า ผู้ใหญ่พ่อแม่หลายๆคนนะครับหรือว่าผู้ใหญ่หลายๆท่าน ชอบเลี้ยงลูกให้แบกรับความฝันของตัวเอง ให้ต่อยอดความฝันของตัวเองแล้วผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยก็ชอบเลี้ยงลูกจากปมของตัวเอง ตัวอย่างเช่นตอนเด็กๆเนี่ยผู้ใหญ่ไม่มีเงินซื้อของเล่นก็เลยพอมีลูกเลยเห็นว่าตอนเด็กๆอยากได้ของเล่น ก็เลยซื้อของเล่นให้ลูกเยอะๆเลย ไปๆมาๆลูกก็เคยตัวทิ้งๆขว้างๆไม่เห็นคุณค่าของมัน หรือ ผู้ใหญ่บางคนตอนเด็กๆเนี่ยตัวเองไม่มีเงินแล้วก็รู้สึกลำบาก แล้วก็รู้สึกว่าเออชีวิตลำบากอย่างถ้ามีลูกเนี่ยจะให้ลูกเงินเยอะๆพอคิดแบบนั้นก็เลยเชื่อมปมของตัวเองเข้ากับเด็ก ก็เลยให้เงินลูกเยอะเกินไป จนเด็กเนี่ยไม่เห็นคุณค่าของเงิน แล้วก็ไม่รู้จะเก็บเงินไปทำไม ในเมื่อเก็บไปทำไม ฉันก็ขอพ่อขอแม่ขอป้านะอาได้ พอใช้หมดก็ขอได้ อยากได้แล้วก็ขอโตมา เด็กเหล่านั้นก็กลายเป็นปัญหาใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถจะเติบโตได้อย่าง ในทางที่ดีแล้วกัน ผมใช้คำนี้ดีกว่า ผมก็อยากจะบอกว่า ให้ทุกคนระวังข้อนี้ดูว่าเรากำลังทำให้เขาทำตามสิ่งที่เราต้องการ แล้วอ้างเหตุผลว่าเราหวังดีกับเขา มากกว่าที่เขาต้องการจริงๆหรือเปล่า คำว่าหวังดีของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ว่าว่าดีจริงๆสำหรับเขาเสมอไปนะครับ ก็ให้ระวังดู ระวังไว้นะครับ บางทีเราอาจจะเผลอกดเอาความกดดันของเราเนี่ยไปใส่คนอื่น แล้วก็แอบอ้างเหตุผลว่าเราหวังดีทำไปเถอะหวังดีจริงๆนะ จริงๆแล้วเนี่ย ที่เราทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อตัวเราเองทั้งนั้น หมายความว่ายังไง ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าผมก็เห็นพ่อแม่หลายๆคนชอบพูดกับลูกๆนะครับว่า เรียนคณะสี่ดี เรียนเป็นหมอสี่ดี เป็นวิศวกรสี่ดี หรือว่าเป็นนู่นเป็นนี่สี่ดี หรือว่าทำงานที่ดีๆแล้วเนี่ย ที่ราชการหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยดี ดีต่อตัวเรานะ ที่พูดไปเนี่ยก็เพื่อหวังดีกับเรา แต่ลึกๆแล้วเนี่ยพอไปถามไปถามมาเนี่ยก็พบว่าเหมือนแบบทำเพื่อตัวเองทั้งนั้น ทำเพื่อให้ตัวเองดูดี เลี้ยงลูกได้ดี มีแต่คนชมเฮ้ยมีเกียรติว่าเลี้ยงลูกได้ดี เออลูกเป็นข้าราชการเจ๋งว่ะ จะได้ไปบอกเพื่อนหรือไปบอกกล่าวในวงเพื่อนๆได้ว่าลูกฉันเนี่ย เรียนคณะนี้ดีนะ ลูกฉันเนี่ยทำงานที่นี่นะ เพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยดูอับอายหรือดูแย่ แต่ถ้าเกิดพ่อแม่ไปบอกว่าลูกเนี่ยเล่นดนตรีอยู่ร้านเหล้าโอ้โหเมาแออะไรเล่นดนตรีทำตามความฝันอยู่อดมื้อกินมื้อเนี่ยก็อาย ก็เลยไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยโดนคนอื่นมองว่าเลี้ยงลูกไม่ได้เรื่องหรืออะไรเงี้ย สุดท้ายก็สะท้อนกลับไปว่าเออ ทำเพื่อให้ตัวเองเนี่ย ได้ดี นะครับ อีกเคสหนึ่งบางคนเนี่ยเผลอไปกดดันแฟน บางคนชอบกดดันแฟนให้ทำอย่างนั้นสิดีทำอย่างนี้สิดี ก็เคสคล้ายๆกับพ่อแม่นะครับ ว่าบางทีเราไปกดดันเขาจ้ำจี้จ้ำไชเขาไปคาดหวังในตัวเขาเยอะๆแล้วสุดท้ายไม่ได้พึ่งพาตัวเองไปพูดเอ้ยเตงทำแบบนี้สิพ่อแม่เขาหวังกับตัวเองไว้นะเตงต้องเป็นที่พึ่งนะนู่นนี่นั่นจนบางทีไม่ได้คิดจะพึ่งพาตัวเอง แล้วเราเนี่ยก็ไปทำให้แฟนเราอึดอัดได้นะครับ ก็ลองคุยกันดีๆอยู่ว่าเราเผลอทำอะไรไปแนวๆนั้นหรือเปล่า ไม่ต้องเล่นเกมทายใจนะครับเพราะในความสัมพันธ์เกมนี้ไม่เคยมีใครเคยชนะไม่มีใครทายได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลองหาเวลาเปิดใจคุยกันตรงๆไปเลยว่าเออจุดไหนที่เราเนี่ยเป็นอยู่แล้วเราเนี่ยอันไหนที่เราไม่สบายใจเราก็ หาจุดตรงนั้นดูเพื่อให้ทั้งคู่เนี่ย สบายใจนะครับ ผมเข้าใจว่าบางคนเนี่ยฟังผมตอนนี้ก็อาจจะพยายามคิดเปรียบเทียบหรือแล้วรีบหาคำตอบว่าเฮ้ยฉันเนี่ยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือไม่ได้เป็นหรือบางคนเนี่ย อาจจะพยายามหาเหตุผลแบบเข้าข้างตัวเองเพื่อให้เรารู้สึก ผิดน้อยลงว่าเราไม่ได้เผลอเป็นแบบนั้น ทุกคนก็อย่าเพิ่งโกรธผมนะครับเพราะวันนี้หัวข้อเรารุนแรงอยู่จริงๆก็ไม่อยากจะพูดเพราะว่าแบบเออก็กลัวว่าน่าจะโดนว่าหรือเปล่าหรืออะไรก็ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่คือผมก็อยากจะแสดงมุมมองอีกมุมนึงดู เผื่อว่าใครฟังเรื่องนี้แล้วอาจจะคิดอะไรอีกมุมนึงขึ้นมาได้ ผมไม่ได้เจตนาจะว่านะครับว่าใครผิดหรือใครถูกจะคิดยังไงเราต้องเคารพความต่างทางความคิดอยู่แล้วผมก็แค่แสดงมุมมองผมออกมา อย่าเพิ่งตัดสินเรื่องนี้เลยดีกว่านะครับผมก็อยากให้ทุกคนลองใจเย็นๆดูใช้เวลาคิดกับตัวเองค่อยๆคิดทบทวนดีๆว่า เราเนี่ยเป็นคนในแง่ว่าเราเนี่ยหวังดีกับเขาหรือหวังให้มันดีกับเราย้ำอีกครั้งนะครับเราหวังดีกับเขาหรือหวังให้มันดีกับเรามากกว่ากัน ลองหาตรงกลางตรงนั้นดูนะครับก็ โอเคขอบคุณนาเน็กกับพี่ชอนนะครับ ที่เหมือนทำให้ผมก็เตือนสติตัวเองเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันว่าเออบางทีผมก็อาจจะเผลอเอาความคาดหวังของผมไปกดดันใครจนทำให้เขารู้สึกเครียดหรือว่าตึงจนเขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า นะครับก็ขอบคุณสำหรับแนวคิดนี้นะครับพี่ชอนถ้ามากรุงเทพก็มากินข้าวผมได้นะครับวันนั้นยังคุยกันไม่หนุกเลย โอเคผมก็วันนี้แค่นี้แหละประมาณนี้ไม่อยากให้นานเกินไปผมก็หวังว่าเรื่องนี้จะช่วยสร้างวันของคุณนะครับ ขอบคุณครับ